บ้านได้3ชั้นมาสวยๆนะคะเพื่อนๆก็เอามาหั่นเป็น4ชิ้นเนาะ1เส้นเราได้4ชิ้นนะคะ และแม่บ้านก็โรยน้ำตาลแล้วก็น้ำปลานะคะหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเอาไปชุบแป้งสาลีแล้วเอาไปทอดกันค่ะ เพื่อนๆคะอันนี้เราหมักหมูทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมงหรือ40นาทีแล้วนะ แม่บ้านจะใส่ คือมีตัวฉลากทองแป้งทอดกรอบนะคะเพื่อนๆ ในนี้มันมีน้ำอยู่แล้วนะ แม่บ้านก็จะใส่ไปเลย แล้วเดี๋ยวเราเอาไปทอดกันค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะให้มันติดๆนิดนึงนะ เดี๋ยวไปทอดกันค่ะเพื่อนๆ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราใส่หมูลงไปเลยนะคะ ทอดไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ หมูของเราจะได้สุกทั่วแล้วก็กรอบนะคะ หมูเราเริ่มจะสุกแล้วนะคะเพื่อนๆให้กลับด้านนะคะเดี๋ยวจะไหม้นะหรี่หน่อยก็ได้ค่ะ ที่มันไม่ไหม้นี่เพราะว่าเราใส่น้ำตาล ทรายไปนะคะถ้าใส่แค่น้ำตาลมันจะไม่ค่อยไหม้ค่ะเพื่อนๆ หรี่ไฟหน่อยเนาะ หรี่ไฟเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจะใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็เอาขึ้นเลยเนาะ โอเคค่ะ ปิดไฟเอาขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวอันไหนดำๆเนาะเราก็ <coughs> ไปขูดออกหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปหั่นจิ้มแจ่วกันไม่งั้นก็ กินกับข้าวร้อนๆได้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วค่ะเพื่อนๆหมูทอดของเราเนาะเพื่อนๆลองเอาไปทำทานกันดูนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของช่องแม่บ้านBangkokค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ